เทคนิคใหม่ใช้ Ai ตัดเสียงรบกวน โอเค สิ่งแรกนะครับ ให้เราเนี่ยพิมพ์ก่อนว่า Adobe Enhance นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วมันจะมีคำว่า Enhance Voice Recordings นะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าล็อกอินนะครับ ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่า Sign up นะครับ หน้านี้ก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถสร้างบัญชีกับ Adobe ได้นะครับ สามารถสร้างทาง Google Facebook หรือว่าเป็น Apple ไอ ดี ก็ได้นะครับ พอมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีบอกรายละเอียดเลยนะครับว่าสามารถตัดเสียงรบกวนวิดีโอที่ limit หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขนาดไซส์ก็คือ ห้าร้อย เอ็ม บี แล้วสามารถตัดเสียงรบกวนนะครับ ได้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันนี้ limit ก็คือเป็น สาม ชั่วโมงต่อวัน แล้ววันถัดไปก็สามารถใช้ได้ใหม่นะครับ จากนั้นเราก็กดอัปโหลดไฟล์เสียงของเราได้เลยที่เราต้องการจะตัดเสียงรบกวนเพื่อที่จะเอาไปทำวิดีโอคอนเทนต์ของเรานะครับ โอเค ขอบคุณครับ สามบวกหนึ่ง เทคนิคลับทำสไลด์ให้พรีเซนต์ดูแพง สามบวกหนึ่ง เทคนิคลับทำสไลด์ให้พรีเซนต์ดูแพง